คลิปนี้จะมีคำแต่ว่าน่ารัก ร้อยครั้ง Hi อันยองค่ะทุกคน morning นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ ซึ่งวันเนี้ยเรามีแผนจะไปคาเฟ่แถวพระโขนงนะคะ ร้านเนี้ยเราเคยไปมาแล้วรอบนึง ซึ่งมันน่ารักมากแล้วก็ถูกใจสุดๆ เพราะว่าพวกเค้กพวกขนมต่างๆอ่ะคือน่ารักมาก ซึ่งร้านเนี้ยเขาอ่ะจัดธีมคริสต์มาสด้วยทุกคนแบบนี้ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่มีน้องหมาแล้วก็ใส่รองเท้าสีแดงคือแบบโหน่ารักแบบน่ารักไม่ไหวแบบต้องไปแน่ๆอะโทนชุดวันนี้บีมนะคะ จะเป็นขาวแดงค่ะ เดี๋ยวจะไปใส่รองเท้าแมรี่เจนด้วย ขออวดเมคอัพวันนี้นะคะ น่ารักปะวันนี้รู้สึกแบบแต่งหน้าเนียนมาก ช่วงนี้แบบไม่ค่อยมีสิวเลย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสกินแคร์ที่เราใช้กันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงแล้ว เรานัดเพื่อนไว้ประมาณเก้าโมงครึ่ง เดี๋ยวเราต้องรีบเก็บของแล้วก็ไปก่อนนะคะ เจอกันที่นู่น บาย ถึงเป็นที่เรียบร้อย คนเยอะมาก แล้วเมื่อกี้เราขับหลงทาง เลยซอยไปซอย จริงๆต้องเข้าซอยหกสิบ แต่เราไปซอยห้าแปด เลยไปละ สแกนเนียนไงเนี่ย
มีอาหาร
ทุกคนมันมีอันนี้ด้วย ธีมอาหาร คัพเค้กคริสต์มาส น่ารักมาก เป็นคัพเค้กน้องซานต้า เฮ้ยแต่คัพเค้กน้องหมาไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีมันคนไร้ได้ไงคนละเทศกาล
อ้าว แล้วก็มีแพนเค้กคริสต์มาส snowman มีเจ้าต้นคริสต์มาสจิ๋วอยู่บนโต๊ะ เย้ขนมมาแล้ว น้ำเลมอน เฮ้ยเริ่มสั่งเป็น take away อ่ะ
เออว่ะไม่ทัน
อุ้ยนี่คัพเค้ก คัพเค้กคุณลุงซานต้าจะหกไหม
ไม่ใช่อะไรนะจะหกไหม
นี่ ให้ดู น่ารัก ชิง อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เขาแถมสติกเกอร์มาด้วย แปะเลยไหมไปแปะที่ไหน
อืม แปะนี่ไงแก้วปะ
อุ้ยน่ารักอะอยากแปะคอมอ่ะ
เอาไปเก็บไว้ดิ
<laughs> เอาไปแปะคอม อยากแปะ กินเลยไหม
กินได้
มันเย็นๆอยู่ ต้องตักสุดเลยใช่ปะ
อืม
สตรอเบอรี่เหรอ
ใช่ต้องตักสุดไม่งั้นมีแต่ครีมถ้าไม่ตักสุด
อืมเหลือครีม
แต่อร่อยอยู่
อร่อยอ่ะ
อืม อร่อยอ่ะ
เปรี้ยวๆหวานๆ ข้างในจะมีเนื้อสตรอเบอรี่
เหมือนมีแครกเกอร์ด้านล่างด้วยปะ
อืม สตรอเบอรี่สดแล้วก็แครกเกอร์ อืม คลิปนี้จะมีคำแต่ว่าน่ารัก ร้อยครั้ง พันครั้ง นี่ได้มาแล้ว ข้าวกะเพรากากหมูปะไข่ข้นกากหมู
ไม่ใช่ เออไข่ข้นเอออะไรสักอย่างอ่ะ
น้ำพริกนรก
น่ากินมาก
<laughs> นี่ เริ่มกินเลยหนึ่งสองสามจัง อืมอ๋อ น้ำพริกกากหมู ชอบ ชอบน้ำพริกกากหมู
ไม่ได้เผ็ดมาก
อืม
กินตอนเช้าได้อยู่ เพราะว่าเรามาตั้งแต่
อยากทำกินเองเลยอะ เฮ้ยมันเลิศนะ
เออแต่ว่าน้ำพริกต้องอร่อยนะ
กินเสร็จแล้วก็ต้องเติมริปนะคะ ทรี ซี อี เจ้าดังเจ้าเดิม ติดทนมาก เพื่อนหลายคนใช้ก็คือถามตลอดว่าใช้ของอะไร
แดงเกินอ่ะมึง
ใช่เหรอ
เออแดงมาก
ต้องทานน้อยๆไง แต่ติดทนมากเลยนะ
มันกูจะปรับแสงอะแต่คือรูปหายไปไหนอะ
สีอันนี้ชื่อ ลูติส นี่ ก็อีกอันหนึ่งที่เราใช้นะคะ สีคูเลส สีเป็นสีชมพูกว่านี้ แต่นี้ติดแดงนิดนึง กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินขนมหวานต่อนะคะ เจ้าพี่ซานต้า ได้เวลาไปถ่ายรูปกันแล้ว ไปเลยไหม ขอดมด้วยดิ
เออต้องชื่นใจก่อนไป คนเดียวสั่น
ฮ่าโอเค
ชื่นใจจริง
let's go รายงานสถานการณ์ตอนนี้นะคะ คือคนเป็นล้าน
ๆคน อย่าเพิ่งมา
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 คนเป็นล้าน
ถือของนี้ออก
เห็นกูปะ
แขนไม่เห็นมึงในรถไฟ
ไม่มีใครถ่ายมาใช่ปะ กระจกนะคะ มุม คนเยอะฟุดๆไปเลย
ตรงไหนว่างต้องรีบเข้าต้องไปต่อคิวนะแต่ว่าต้องต่อคิว
ต้องรีบแทรกอ่ะ ใช่ แต่ก็ได้หลายมุมนะ
ต้องต่อคิว
แบบ ห้าหกมุมละ
แล้ว แล้วสีก็สวยมาก
สวยทุกรูปด้วย ใช่ ตอนนี้หลบมุมมานั่งพักก่อนเพราะว่าเครื่องเริ่มร้อนแล้ว
เดี๋ยวโทรศัพท์มันร้อนอยู่
ขอวางหน่อยจ้า
แต่ไอ้ตะกร้านี้มันเขาทำน่ารักมากเลยนะทุกคน
ตะกร้าแดงน่ารักมาก
เนี่ยแล้วชุดเราสองคนวันนี้แบบ
ไม่แล้วเราเอามาใส่ของข้างใน
เพราะว่าของเราเยอะแล้วแล้วกระเป๋าไว้บนโต๊ะอยู่เอ๊ะ
prop เออ
บนโต๊ะด้านบนนะ
ใช่
มันร้อน
คือร้านนี้น่ารักมาก แต่ว่าคือไม่รู้มันอ่านออกเสียงว่าอะไร
อืมทุกคนบอกเราหน่อย
ก็ใครคือผู้รู้ก็บอกด้วยนะคะ คอมเมนต์ได้
สรุปเจ้าของร้านมาคอมเมนต์
ใช่ มันมีน้องตัวนี้อ่ะ เนี่ย น่ารักมาก เป็นแบบบอลลูน แล้วก็จะมีน้องคัพเค้กอยู่ตรงนี้ น่ารักเหมือนกัน นี่น้องคัพเค้ก ชุ่ม ก็จะเป็นอย่างนี้ เราหลบมาแล้ว เราจะมาอยู่ตรงนี้ แต่ตอนเนี้ยรู้สึก ตะคริวกินขา เจ็บขา
มันถ่ายตรงนี้ให้หน่อย
ตอนนี้คือขึ้นมากินคัพเค้กต่อ คัพเค้กยังไม่หมด ครีมเยอะมาก ไม่หมดสักที
อืม นมเนื้อขนมปังน้อย
ต้องลงไปคิดเงินแล้วก็ไปถ่ายรูปอีกสองสามโมงแล้วเราก็จะกลับบ้าน
เพราะว่าคนเยอะ
ได้มุมเยอะมากอะ
แต่ร้าน
ตอนนี้กำลังต่อคิวถ่ายรูปอีกสองจุด คือต้นคริสต์มาสตรงนี้นะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังกลับแล้วค่ะทุกคน คนเยอะมาก มาแบบบ่ายก็คือเยอะจริง
เนี่ยแหละข้อดีที่เราชอบ
รถที่จอดตรงนี้ก็คือเยอะมาก เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย